สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ตื่นตี 4:30 ไม่ใช่สิ นาฬิกาปลุกตี 4:30 ปลุก 4 รอบ <laughs> จะไปเก็บเห็ด วิธีการก็คือต้องใส่อันนี้ นี่กันแมลงกันยุงตอม ปกติก็ไม่ใส่หรอกรำคาญ แต่พอไปบ่อยๆก็รู้ว่ามันจำเป็น ต้องใส่ค่ะ
แล้วก็ต้องใส่เสื้อแขนยาวด้วย มีอุปกรณ์นี่ แล้วก็มีไม้เขี่ย แล้วก็ต้องมีมีด พร้อม เสื้อแขนยาว วันนี้เราจะไปเก็บเห็ดกัน เมื่อวานก็ไป ถ้าวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ไป วันละ2 รอบ แต่วันเสาร์ไม่ได้ไป ไม่ไหว เป็นวันนั้นของเดือน <laughs> ใส่เสื้อกัน เสื้อนี้ไม่ได้ซัก ตั้งแต่เมื่อวาน ตั้งแต่วันก่อนนู่นแหละ ประหยัด ช่วยตัวเองช่วยชาติ <laughs> ไม่ได้เหม็นอะไรเลย ไม่ได้ใส่ทั้งวัน พร้อมค่ะ
มีมีด มีไม้ มีรองเท้าบูท นี่รองเท้าบูท นี่เส้นทาง โอ้ย คนไปเก็บเห็ดคุณเนี่ย ไหลไปลุดๆแล้วครับ โอ้โห เจ้า สุดยอดเลยอะ ปลา3 คัน 4 คัน
อะไร ดีนะไม่มาเป็นรถยนต์
เมื่อวานนี้เป็นรถยนต์ เอ๊ะตัวเล็ก ตัวเล็ก เอ๊ะตัวเล็ก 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 เอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยหน่อยใหญ่ ให้แม่ออยมารับกำลังออกจากบ้านค่ะ ดูแสงไฟรถสิ อ้าว พร้อม ไป อันนั้นมันคงเคง มันกลางคืนบ่เห็นหุ่งอะนะ มันกลางคืนก็เลย พร้อมจ้า พร้อมจ้า มาเลย จะเปรี้ยวเดี๋ยวสะ
สามีเห็นเห็ดเมื่อวานแล้วไม่ค่อยอยากจะเห็นด้วยบ่
สามีว่าเขาดูของเขาสิลูก
เปรี้ยวมาดูกันสิลูก โอ้โหทุกคนดูที่อันนี้ไม่ใช่คนไม่ใช่กลุ่มเรานะ นี่กลุ่มอื่น โอ้โห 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 เยอะมาก
นี่แบบเป็นกิโลอยู่บ่
ดูดิ ไม่ขาดสายเลยค่ะ มันใช่เห็ดปวกไหมทุกคน ค่อยไปดูตรงนั้นแต่ว่าน่าจะใช่อ่ะ ต้นใหญ่ๆแข็งๆแบบเนี้ย ถ้ารากใหญ่ ถ้ารากอันนี้ใช่ชัวร์ มันมืดมันมองไม่เห็น งัดขึ้นมาก่อนอึบ ทุกคนใช่ชัวร์เห็ดปลวก เอ้ย นี่ไง โอ้ทุกคนในป่านี่คนเยอะมากๆ เสียงเจียวจ้าว ว้า
ที่จริงอ่ะตอนนี้ประมาณตี 5:30ยังไม่ได้สว่างดีนะคะ แต่โทรศัพท์มันทำให้เห็นภาพชัดเหมือนสว่าง
เสียงสิ ไม่เห็นหุ้งด้วย ไม่เห็นดอกด้วยเห็นบ่
จะมีไฟมาก้านเห็ดด้วยทุกคน เข้ามาตอนมืดๆเห็นไหมคะนะ
สิ เสียงคุยกันปันบ่แม่นในป่าเนาะ เจียวกัน โอ้ยมีคนใต้ มาก้านตั้งแต่ตี 4ดูไฟดิ คน อันนี้ถือว่าเห็ดดอกใหญ่มากเลยนะคะ เป็นเห็ดที่สมบูรณ์มากๆเลย แสดงว่าน้ำพอแสงพอค่ะ เห็ดจึงจะออกมาดอกใหญ่ขนาดนี้ค่ะ สังเกตดูค่ะ นี่ไง ค่ะ ดอกใหญ่มาก มีดอกใหญ่กับดอกเล็ก แต่ก็ถือว่าเป็นดอกที่สมบูรณ์สุดค่ะ คนจะไข่เขี่ยมาในไข่ ขอบคุณค่ะ นี่เห็ดดินนะทุกคน กินได้
ทุกคนเห็นเห็ดแล้วแต่มาลุ้นซิว่าเป็นเห็ดอะไร นี่สีขาวๆเห็นปะ เห็ดระโงกปะ เห็ดระโงกทุกคนเห็ดระโงกหวานนี่ไง ทุกคนนี่ก็เห็ดอันนี้นะเหมือนกับเห็ดก่อ สวยมากเลยแต่ว่าโดนกิ้งกือกินไปนิดนึง แต่ว่าไม่แก่อันนี้ก็พอดี ดอกบาน
เราเจอไข่อะไข่ใหญ่อะ สุดยอดมากเลยอะ นี่ เจออีกดอกใกล้ๆกันค่ะ แต่นี้เล็กกว่า
ห้อยเขาเอาพี่อ้อ
ทุกคนเจออีกแล้วนี่ไง สวยมากเนี่ย ดูดิ ดูดิ โอ้ยเยอะจังเลยอะ เอาหญ้าออกก่อน แล้วเราเห็นอีกหลายดอกอยู่ ว้าว ไง มันเห็นไหมอ่ะ นั่นไงนั่นไง ดีมากเลยขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้า ว้าวสวยงาม ว้าวว้าวว้าว ทุกคนเห็นอีกแล้วนี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ขอบคุณพระเจ้า สวยสุดอะ
คนเจอไข่น้อยอ่ะ ไม่เอาไม่น้อยนะใหญ่เหมือนกัน ไม่เห็นกล้องก็โอ้ยเอาอย่างนี้
แต่ก็ต้องเอานะ เจออุ้ยเจอหลายไข่ด้วยอ่ะ นี่กำลังจะโผล่เลยเนี่ย นี่กำลังจะโผล่
ทุกคน นี่ก็คือเห็ดนะ เห็ดกอแดงหรือเห็ดน้ำหมาก สีสวยมากๆเลยค่ะ
เห็ดกอแต่ดอกเล็กๆแต่สีมันสวยมากเลยอะ นี่ดอกใหญ่นะดอกเล็กดูมือดิ สวย กินได้นะ เนื้อเขาจะกินเหมือนเนื้อไก่เลย ดอกเล็กๆแบบนี้ ว่าแก่ละ เราไปป่าอื่นกันต่อค่ะ
และนั่งกูก็กระจัน
ทุกคน ได้คอนเทนต์แล้วทุกคน ทุกคนนี่ไง ทุกคนเอาไงดีจะได้เห็น ทุกคนเอาไงดีจะได้เห็นหน้าด้วย ชอบเห็ดมาก ชอบมาก ใหญ่มากทุกใหญ่มาก จะใจดอกนะที่เห็นเมื่อกี้เนี่ย
นี่บอก
เออ
โอ้ไม่ใช่ มึงมายามคืนดิ มายามคืน
โอ้เอาน้ำแน่ โอ้ยโอ้ยแม่นหรือเปล่า
แม่นเหรอวะ
แม่นเนาะเอาปลา
ดม
เลยเอาบ่เบิด
หลายขนาดเลย
ดมเนาะเอากูบ่เห็นนะมันบังเนาะ
แม่นอยู่บ่เห็ดระโงกอันนี้ค่ะ
แม่นดมมึงล่ะ
โอ้มีดม
ป้าแล้วก็ดมมึงเหรอวะ
ง่ายเพิ่งได้เหลือง
มันได้ต่างมึงที่
น้ำข้าวเห็ดเนาะ
น้ำขาวเห็ดอีหลี
โอ้ย มึงบอกเอาไป
แล้วเราก็ไปกันต่ออีกหนึ่งป่านะคะ
โอ้ย เห็ดปวก เห็ดปวก คอนเทนต์เห็ดปวก โอ้ย ตกใจเบิดเลย ตลกมากเลย
มาเอาเลยแม่
ตลกมากเลย คืองงอ่ะ งง งงในงงนะ
เอา มึงเอานี่ นี่ กูจะบีบมาทางเครื่องมือมันก่อน
หันซ้ายเลยขวา หันซ้าย หันขวา เอามีดมา เอามีด โอ้ ดูดิ
แต่เริ่มจะแก่ เดินทางไปกันต่อในป่าอีกแห่งหนึ่งค่ะ ป่านี้จะสวยมากๆ เลยนะคะ มีหญ้าขึ้นเยอะสุด แล้วก็มีต้นไม้ที่เป็นต้นตรงๆ ชอบมากๆ เลยค่ะแบบนี้
คนตาบอด
ฮะ
เขาต้องเปลี่ยนพิกัดมาทางนี้
ทำไมสีมันไม่สวย ฝั่งนี้เหรอ เราอยากขุดไปปลูกอะ ไหน โอ้ มันเป็นแบบนี้เองเหรอ ระโงกเหลืองค่ะ ระโงกเหลืองค่ะ นี่
มันสารเคมีหลายพวกมัน
มันไกล ระโงกแบบ
ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมติดตามคลิปเก็บเห็ดคลิปต่อไป คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ